ตาเอ อะตาเอ อารมณ์ดีไหมครับอารมณ์ดีไหมครับลูก อารมณ์ดีไหม อารมณ์ดีหรือเปล่าน่ายิ้ม คนหล่อว่าไง คนหล่อว่าไงครับว่าไงลูกว่าไง ว่าไงครับไอ้ยา ไอ้ยา ตาเอ ตาเอตาเอตาเอ ว่าไงครับลูก ว่าไงครับอี ไหน ไหน เล่นกล้องเลยนะเราอะ สวัสดีครับก่อนนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ตาเอ ข้าวปั้นครับตาเอไหมลูกตาเอ ไหนยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน เร็วยิ้มหวานให้ก่อนเร็ว ดูสิไม่สบายน้ำหนักซูบแก้มหายไปเลย ตาเอ อะตาเอตาเอ คนเก่ง คนเก่งครับ เอ๋ อะตาเอ ตาเอ ว่าไงรูปหล่อว่าไงครับ อารมณ์ดีไหมหนูอารมณ์ดีไหมครับหนูอารมณ์ดีไหม หนูอารมณ์ดีไหมครับครับอารมณ์ดีไหมลูก อารมณ์ดีไหมครับ ปั้นครับ ว้าย ตาเอ๋ก่อนยิ้มหวานกันยิ้มหวาน น้องปั้นยิ้มหวานกันลูกตาเอ เล่นเก่งเหลือเกินเล่นเก่งเหลือเกิน มองแต่กล้องแม่เนี่ยเนาะเนาะ เนาะ อ่ะใช่ป่ะเออ ใช่ป่ะขี้คุยเหมือนใครขี้คุยเหมือนใครขี้คุยเหมือนพ่อ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ยิ้ม <laughs> ใครเอ่ย อันนี้ใครเอ่ยใครเอ่ยครับข้าวปั้นครับบอกสิลูก ข้าวปั้นครับสวัสดีครับ ตาเอ ตาเอ บุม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  ปั้นครับ ปั้นปั้นครับ ตาเอ เอ๋ เอเอทำอะไรครับ <laughs> ยิ้ม ทำอะไรครับ ทำอะไรเอ่ย อารมณ์ดีเปล่า น้องครับ น้องครับ ปั้นมองอะไรลูกมองแต่กล้องอ่ะตาไม่ไปไหนเลย มองแม่มั่งดิทางนี้หนู น้องครับ ปั้นครับ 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 ดิ้ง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 ไหนชอบจับคางจังเลยดิ้ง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  หมันเกี้ยวหมันเกี้ยวหมันเกี้ยว อู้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  อึบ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 อ่ะลุกมาลุกมาลุกมา อะไรเอ่ยเนี่ยอะไรเอ่ยเนี่ย อะไรเอ่ยเนี่ยวาย วาย วาย อะไรครับ อะไรครับ ตาเอ bye bye ก่อน bye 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 ครับ